สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับ พวกขวดน้ำดื่มพลาสติกต่างๆ เวลาที่เราได้ดื่มน้ำหมดแล้ว บางคนก็จะเอามาเก็บใส่ไว้ในถุงนะครับ ซึ่งก็อาจจะเก็บเอาไว้ใช้งานอย่างอื่น หรือว่าเก็บไปทิ้ง หรือว่าจะเก็บเอาไว้ขายก็ดี แต่การเก็บเอาขวดใส่ถุงแบบนี้รู้สึกว่ามันจะเก็บได้ไม่กี่ขวดเลย ถ้าเกิดว่ามีขวดมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ถุงเก็บหลายใบ และถ้าเราจะแขวนหรือว่าเราจะวางเอาไว้นะครับ ก็อาจจะกินพื้นที่ของบ้านเราอีก และถ้าเราอยากจะเก็บขวดให้มันง่ายสักหน่อยนะครับ ได้จำนวนที่เยอะๆ สามารถประหยัดพื้นที่ได้ก็จะดีมากๆเลย ในคลิปนี้นะครับผมก็มีทริคไอเดีย diy ง่ายๆของการเก็บขวดโดยใช้ถุงใบเดียว แต่สามารถเก็บขวดได้เยอะ เก็บได้เป็นร้อยเลย มีวิธีง่ายๆ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาขวดออกจากถุงให้หมดเสียก่อน ทีนี้ต่อไปนะครับ เวลาเราจะเก็บขวดเนี่ย เราก็จะใช้ข้างถุงเป็นที่เก็บ ให้เราเปิดฝาขวดออก แล้วก็เอาปากขวดเนี่ยแนบข้างถุง ส่วนฝาขวดเนี่ยให้ทำการบิดเกลียวด้านในถุงนะครับ ปิดปากขวดแบบนี้เลย ขวดใบอื่นๆนะครับ เราก็เอามาทำแบบเดียวกัน เอาขวดมาล็อกเก็บข้างถุง แต่เราต้องจัดเรียงแนวขวดเนี่ยให้ชิดกันนะครับ เราก็จะเก็บขวดน้ำเหลือใช้เนี่ยได้เยอะกว่าเดิมมากๆเลย นี่แหละครับเห็นไหมครับผม มันยังมีพื้นที่ข้างถุงอีกเยอะเลยในการเก็บขวด อย่างขวดที่อยู่ในถุงเมื่อกี้เนี่ย พอเอามาเก็บข้างถุงแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่ามันใช้พื้นที่ในการเก็บนิดเดียวเอง อย่างถุงใบนี้นะครับ น่าจะเก็บได้สัก ห้าสิบถึงหกสิบ ขวดน่าจะได้ ถ้าเป็นถุงใบใหญ่ๆกว่านี้นะครับผมก็สามารถเก็บได้เป็นร้อยเลยนะครับ แถมด้านในถุงเนี่ยก็เอาขวดใส่ได้อีก หรือว่าจะเอาของอย่างอื่นเก็บในถุงก็ได้ ก็ถือเป็นทริคไอเดีย diy ในการเก็บขวดน้ำพลาสติก ด้วยถุงแบบง่ายๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ลองเอาไปทำใช้งานดูกันได้นะครับผมมันแจ๋วมากๆเลย คลิปนี้ผมก็มานำเสนอทริคไอเดีย diy ง่ายๆ เพื่อเป็นแนวทางกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ